สวัสดีครับผมอุทิศอาริยาตศิษยาภิบาลคริสตจักรปากจอกสังกัดภาคที่สาม Lampang วันนี้จะมาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมลูกาบทที่สิบแปดข้อที่สามสิบห้าถึงสี่สิบสามในหัวข้อเรื่องท่านปรารถนาอะไร การตัดสินใจที่ผิด ความต้องการที่ผิดของมนุษย์ ก็สามารถที่จะนำไปสู่ความหายนะได้ และเป็นทาสของอำนาจชั่วร้ายเป็นทาสของความรู้สึกของโลก และจะต้องรับภาระคำสาปแช่งอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของท่าน ถ้าวันนี้องค์พระเยซูคริสต์ถามท่านว่า ท่านต้องการอะไร ท่านจะบอกพระองค์ว่าท่านต้องการอะไร พระเยซูคริสต์ พระองค์สามารถที่จะช่วยท่านได้และพระองค์ทรงเป็นคำตอบ แน่ทีเดียว คนป่วย ต้องการรักการรักษา คนที่มีปัญหา ต้องการการแก้ไขต้องการการช่วยกู้ คนยากจน ก็ต้องการที่จะมีความมั่นคงในชีวิตต้องการเงินทองต้องการที่ดินต้องการบ้านต้องการรถยนต์ต้องการหน้าที่การงานที่ดี คนที่ร้อนรน ต้องการที่จะใกล้ชิดพระเจ้าต้องการที่จะรับใช้พระเจ้า ต้องการที่จะรับการทรงเจิมจากพระเจ้าและองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะนำพาชีวิตของเราทั้งหลายให้จำเริญยิ่งยิ่งขึ้นดังนั้นความต้องการของเราขึ้นอยู่กับความคิด จิตใจ จิตวิญญาณของเรา ความต้องการของอาดามเอวา เขาอยากจะเป็นเหมือนพระเจ้า ความต้องการของกษัตริย์โซโลมอน เขาต้องการปัญญามากกว่า ทรัพย์สินเงินทอง และความต้องการขององค์พระเยซูคริสต์พระองค์ปรารถนาที่จะทำความต้องการและทำตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้า ต้องการทำงานที่ได้รับมอบหมาย ด้วยชีวิต จนถึงความสำเร็จ เช่นเดียวกัน ชายตาบอด เขามีความปรารถนาและมีความต้องการที่จะมองเห็น ตาบอด นำมาถึงซึ่งปัญหามากมาย ความคิดและความเข้าใจ จะผิดไปจากคนที่มองเห็นได้ จิตสำนึก จิตวิญญาณและการรับรู้ทุกสิ่ง ก็มีอุปสรรคปัญหา ดังนั้นเมื่อชายตาบอดเขา ได้ยินเสียง ผู้คนมากมายกำลังพลุ่นพล่าน และอยากจะรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นแต่พอรู้ว่าองค์พระเยซูคริสต์กำลังเสด็จผ่านมา เขาเรียก หาพระเยซูคริสต์ ปรารถนา ต้องการการช่วยเหลือจากองค์พระเยซูคริสต์ แต่ก็มีเสียงห้ามว่า ไม่ได้ ท่านเรียกร้องหาพระองค์ไม่ได้ นั่นคืออุปสรรคปัญหาในชีวิตของมนุษย์ทุกคน แต่ขอบพระคุณพระเจ้า การเรียกร้องแสวงหาองค์พระเยซูคริสต์ทำให้เขาได้พบคำตอบ เมื่อเขา ได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์ ดังนั้นเราจะเห็นว่าคริสตจักรทุกวันนี้ หลายคริสตจักรและสมาชิกหลายคน เป็นเสมือนคนตาบอด เมื่อเราดูในพระธรรมวิวรณ์บทที่สามข้อที่สิบห้าถึงข้อที่สิบเจ็ดคริสตจักรลาโอดิเซีย เป็นคริสตจักรที่ ไม่เย็น ไม่ร้อนแต่อุ่นๆดังนั้นดูภายนอกดูดี ภายในเลวร้าย อวดตัว ลืมตัวตน ภายในยากจนและขัดสน และตาบอดฝ่ายวิญญาณ ชีวิตฝ่ายวิญญาณ ล่อนจ้อนไม่มีอะไร ดังนั้น วันนี้จึงเป็นคำถามที่มายังเราทั้งหลายว่าเรามีความปรารถนาและมีความต้องการอะไรจากองค์พระเยซูคริสต์ มัทธิวบทที่หก ข้อที่สามสิบสาม จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้การแสวงหาพระองค์ต้องมาก่อน มาก่อน พระพรของพระเจ้าจะตามมาคือสิ่งทั้งปวง ชายตาบอดเขาได้รับการรักษาเพราะเขาเรียกร้องหาพระเยซูคริสต์ก่อน ดังนั้นสิ่งทั้งปวงจึงตามมาคือหายจากการตาบอดและเราทั้งหลายเราจะได้รับสิ่งทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินรถและสิ่งที่เราปรารถนาต้องการก็จะตามมา ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ได้หนุนใจและเตือนใจเราทั้งหลายว่าการที่เราทั้งหลายแสวงหาพระองค์นั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้เราทั้งหลายพบคำตอบที่ดีในชีวิตของเราทั้งหลาย ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์จะไม่ทอดทิ้งเราที่พระองค์จะไม่เพิกเฉยต่อคำสัญญาและต่อคำอธิษฐานที่พระองค์ทรงมีต่อเราทั้งหลายดังนั้นชายตาบอดผู้นี้เขาเองเมื่อได้รับการรักษาและตาเขาหายเป็นปกติเขาได้ติดตามสรรเสริญและเป็นสาวกที่ดีขององค์พระผู้เป็นเจ้าดังนั้นการขับเคลื่อนในชีวิตของเราทั้งหลายที่จะให้พระเจ้าทรงใช้ให้เกิดผลเราจะต้องรับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขและ ให้พระวจนะของพระเจ้า เป็นอู่ซ่อม เพื่อจะพัฒนาปรับปรุงคุณภาพชีวิตของเราทั้งหลายให้ดีขึ้น ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรให้ทุกๆท่านได้จำเริญขึ้นทั้งกายใจและวิญญาณ อาเมน